สู่ยุคแห่งระบบอัตโนมัติ ที่ขับเคลื่อนด้วยความแม่นยำระดับไมครอน นี่คือก้าวใหม่ของงานเชื่อม ที่นำโดยหุ่นยนต์เชื่อม Welding Robot ด้วยแขนกล 6 แกน ควบคุมเคลื่อนไหวลื่นไหล แขนเชื่อมยาว 1.6 ถึง 2.0 เมตร ตัวช่วยในงานเชื่อม พร้อมรองรับวัสดุทุกชนิด ตั้งแต่เหล็กกล้า สแตนเลส ไปจนถึงโลหะผสมทองแดง และยังสามารถเชื่อมต่อกับตู้เชื่อม MIG ขนาด 350-500 แอมป์ เพื่อให้ได้รอยเชื่อมที่เสถียร เรียบเนียน และลดประกายไฟ ทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยระบบควบคุมแบบ digital control เราสอนให้คุณใช้งานได้จากที่ใช้ไม่เป็นเลย Welding Robot ไม่ใช่แค่แขนกล แต่มันคือพลังแห่งความแม่นยำที่พร้อมสร้างอนาคตการผลิตของคุณให้เหนือกว่ามาตรฐาน
หากสนใจติดต่อเรา TTL Engineering Systems ได้เลยครับ